มามามา
หยัง
นี่นี่มาเบิ่งอันนี้
เฮ้ย
นี่นี่
อื
นั่นน่ะ
ม พี่น้อง
สามดอกจน
งามคักพุ่นดอกหนึ่งไปเอาก่อนหันกลับหลังมาเอาเห็ดหาแลแล้วหันกลับหลังมาเห็นเห็ดหวานจ้าพี่น้อง อือสวยงามจ้าสองดอก สวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เขามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้าพี่น้อง วันนี้พอกันในป่ายางนาจ้า บรรยากาศยามเช้าๆจ้าพี่น้อง อากาศดีจ้า แดดบ่ทันออก เห็ดขมกับว่ายแล้วจ้า เลยมาหาเลาะเบิ่งเห็ดรวมป่ายางแถวบ้านจ้า โอ้ได้เต็มกำมือเลย
เห็นแป้งหน่อย
อืมเห็ดแป้งเห็ดแดง อืม อ่ามันหัน
เห็ดตอง
เก็บเอาอยู่บ่
เอาอยู่ กินได้คือกันเนาะ อืม
อืม
แกง
อืม
อ่อนๆจังเอา
อืม ห้อยเคลียร์คักเลย เคลียร์หาเห็ดทานจ้ะพี่น้อง มันเก็บมาสองสามมือแล้วล่ะสาวนางพอได้มา ถ้าจะไปหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ่งขมอยู่
อืมเคี่ยถือเห็นหน้าแหล่ดอกหนึ่ง
อืม
เคี่ยถืออยู่นี่
หน้าแดงไงอืม งาม มีดอกเดียว
อืม มามามา
หยัง
นี่นี่มาเบิ่งอันนี้
เฮ้ย
นี่นี่
อุ้ย เห็นหน้าแหละ
นี่เบิ่งเบิ่งนั่น
มีจักดอก
เบิ่ง
อุ้ยพี่น้องโอ้ งามซ้ำดูนะ โอ้ยสองดอกสามดอก นี่ โอ้โห หน้าแหล่ยังงามเลยจ้ะ <laughs> สามดอกจ้ามึงนี่ สวยๆเลย เห็ดหยังน้อขาวๆนี่แม่มาเห็นแต่ขาวๆ โอ้หนาแหล่จ้าพี่น้อง จุ่มเห็ดหนาแหล่จ้า พ่อเห็ดผึ่งหวานละจ้า จุ่มเห็ดแป้งสวยๆจ้า หวานจ้า ผึ้งหวานน้อย ดอกน้อยๆนึงพี่น้อง
โอ้พี่
ดอกพ่อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเกิดมาเบิ่งนี่
โอ้ยเห็ดผึ้งหวานกำลังออกพี่น้อง น้อยๆแน่ๆ
นั่น
อืม จูมหน่อยๆเห็นบ่
พี่ น้ำทาง
แกงแสบแกงหวานด้วยจ้ะนี่ อืม
นี่เห็นแป้งก็มี
กำลังออกกันท่าน้อง
แป้งน้อยก็มี
นี่ดอกน้อยๆ พุ่น ได้เป็นกำเลยจ้ะ
แป้งน้อยก็มี
เห็ดแป้งก็มีน้ำเขา จ้ะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดผึ้งหวานกำลังขึ้นจ้ะพี่น้อง จ้ะ จูบเห็ดแป้งจ้ะ ดอกนี้เอาได้บ่
บ่
โอ้ยเอาแล้ว
นี่ดอกหนึ่งข้างหลัง
อืมมีดอกน้อยๆอยู่ใต้อัน สิขึ้น เห็ดแป้งจ้ะ อืมเห็ดหนาแหล่จ้า เบิ่งดอกน้อย
เคลียร์เห็นอะไร
เบิ่งดอกน้อยเพิ่น ตัวใดพอเอาใดก็เอาด้วยจ้ะนี่น้องเบิ่ง หาแหล่น้อยจ้ะ จุ่มสวยๆจ้า โอ้ห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์ไว้มันแตก เห็ดแป้งจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้าดอกน้อยๆ กำลังออกใหม่ เห็ดหยังน้อนี่พี่น้อง สาวนางขึ้นมาเบิ่งก่อนโอ้เห็ดนาแลจ้าจุ่มเห็ดนาแล ยังน้อยอยู่เพิ่นบ่ทันออกสีจ้ะหันกลับหลังมาเอาเห็ดนาแลแล้วหันกลับหลังมาเห็นเห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง เออสวยงามจ้าสองดอก สวยๆ จ้ะ
นี่เฮ็ดเลี้ยงหน่อย
เออเห็ดเลี้ยงน้อยยังมันกำลังออก
นั่น
อืม
นี่ก็นั่งดอกซ้ำ
อืมอืมอืม กำลังออกใหม่หาซานาก็ได้เห็ดนาแลกับ เห็ดเลี้ยงอยู่น้ำกัน เห็ดแดงจ้า ดอกงามจ้ะ เห็ดนาแลจ้ะพี่น้อง
ไอ้น้ำใหม่เกลียเลย
ดอก เลือกเอาดอกมันใหญ่เพราะเอาใดก็เอาเด้อจ้ะ เพราะว่าได้เคลียร์เห็นเพิ่นแล้วแม่พี่น้องย่านเพิ่นบ่ใหญ่ จ้ะเออ
แม่นบ่ให้ตื่นบ่ทันบ่
<laughs> เห็ดผึ้งหวานจ้ะ
ตื่นรอกระตาเนี่ย
<laughs> เกือบเอาตาตั้งอีกแล้ว เฮ้ย บ่เห็นแล้วทั้งหลังเนาะ ขอมาเอาแต่ทั้งสิ เห็ดนาแลสองดอกจ้ะ สามดอกนี่น้อยๆนี่ อีกแล้วจ้าจุ่มหนึ่ง
ใต้นี่สิเห็นอยู่
อีกแล้วจุ่มหนึ่งพี่น้อง นี่มาแล้ว มาแล้วอีกแล้วจ้า งามค่ะพี่น้อง ผึ้งหวานอีกแล้วจ้าดอกน้อยๆออกมาให้จ้ะ มาเบิ่งเห็ดแดงหมูนี่นะ <laughs> หลายดอกได้จ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามคัก งามคักงามเนี่ย โอ้ ดอกกำลังพอดีแกงเลยจ้ะ พ่อเราบอกของดำ
นี่ของดำเบิ่ง
โอ้ยดำ
นี่ นี่นี่
ดำจัง
ของดำ
<laughs> เอ้ยเนาะ
อุ้ย เคียปิ่น
เออ
บอกมาเอานี่
เบิ่ง พ่อแม่เจ้าได้ซื้อว่าเห็ดทานหรอแม่เนาะเจ้าดำ
ดำดำ มารถปิกอัพหนึ่งจอด
เป็นของดีเติบอยู่เด้อเห็ดทาน เพิ่นมาเป็นรถปิกอัพเลยจ้ะมาหาเห็ดทานนี่พี่น้อง เที่ยอยู่ ออกก็ออกคักออกแน่งามออกก็ได้ โอ้ย เป็นหมู่เป็นพวก โอ้ยดอกหน่อยเบิ่งบาวเตี๋ยเคลียไปนี่
นี่
อืม
นี่นี่นี่ ขนาดหนึ่ง
เออ
<laughs>
เออ <laughs> ดำจัง <laughs> แต่ว่าหนึ่งแสบเด้อพี่น้อง หนึ่งแล้วก็ตำมัน น้ำพริกน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง เออพริกสดตำแซ่บจ้ะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเบิ่ง ปนกับแซ่บ พอให้เพิ่งหวานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง อีกหน่อยอยู่เพราะฉันเอา เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้าดอกงามๆจ้ะพี่น้อง บานกระนั่งพอดีจ้า อื
นั่นน่ะ
ม พี่น้อง
สามดอกจน
งามค่ะพุ่นดอกหนึ่งไปเอาก่อน อึ๊บ เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง หวานผึ้งเหลือง
คนอยู่กับวิชา
งามคัก พุ่นอ่ะ อุ้ย ว่าแม่นหมดแล้ว
อืม ตีกันเนาะบัดนี้
ว่ามันหมดแล้วออกมาทางนี้มาเห็นอีกจ้ะพี่น้อง อุ้ย โอ้ดึงออกยาก อย่าฟ้าวเก็บหลายคนเก็บก็อยากเก็บอยากเก็บพี่น้องทายน้ำกับพ่ท่าน
เตรียมแน่
เฮ้ย อืม
คุณดอกใหญ่ๆอยู่ตั้งหนา
อืม
แนมเห็นตึงครึ่งอยู่
อืม
หลายอยู่เด้นี่
หาย
เงาหนาวไปจิบเงาหนาว
นี่ นี่นี่นี่เต็มเลยนี่แดงนี่พุ่นพุ่นดอกบานพุ่นพุ่นทึ่งบักไง
นั่นล่ะดอกใหญ่ ตึงครึ่งอยู่
โอ้ยพี่น้องนะ นะ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานกำลังออก อือ
อืม
เฮ้ยพี่น้อง
เร็วหยุดก่อนดิ
พุ่นนะ อย่าได้อย่า พอเป็นสายมาเลยจ้ะพี่น้อง เลี้ยงแถวมาเลย น้อยก็ต้องเอาเด้อจ้ะเห็นแล้ว
<laughs> บ่เอาบ่ได้
<laughs> ยานบ่ย่าง <laughs> ฮ้อนมื้ออื่นยานบ่ย่างพี่น้องเอ้ย บ่ย่างอีหลีแล้ว จักน้อยเดือกๆมาเพิ่นก็มาหาไต่ จ้ะ มาเตียพอเห็ดขมพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
อืม
นี่ นี่ก็ได้นี่ เบิ่งเห็นผม
เห็ดขม
มันคือหลายปานใด
เห็ดขมเห็ดหวานอยู่น้ำกันพี่น้องบัดนี้อู้ยเห็ดขมก็งาม อืม
มันน่าสิ
นี่เราเห็ดขมก็เอาเด้อจ้ะงาม
นี่ นั่นดอกหนึ่ง
อืม
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง เห็ดเหลือง
อืม
หาเบิ่งดีๆหาไป เห็นหลายอันอยู่ดิ
อืม จ้ะ ใส่
ที่แม่เห็นอยู่ทั้งเครื่องเลยครับดิ นี่เบิ่ง
นี่ดอกนึงอยู่ในนี่
นี่นี่นี่
ในดินนี่
นี่ตัวหนึ่งแนมขึ้นมาตัวนี้คือเห็นอยู่ทั้งนี้ เห็นบ่
เห็นเห็นนั่นอยู่ใต้น่ะหลายดอกอยู่ดอกน้อยเพิ่นก็มี
โอ้เห็ดแดง
จ้ะ จ้ะ
แดงก็เห็ดแดงนั่น
เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องผึ้งเหลืองผึ้งหวานปลาย่าง นี่ตัวนี้ดอกนี้ นี่ โอ้
จุ่มไป
โอ้ เอาเสียพอเห็ดหนาเหลือหมู่หนึ่งพี่น้อง
นี่เต็มเลยเดี๋ยว
แต่ว่าดอกพอท่านใหญ่หุ่น หุ่นแม่นเมื่อเลยหุ่น
อื ม
หุ่นเป็นขาวขาวอู้นั่นจูมใหญ่อู้ยไปเตี้ยเขี้ยวออกนั่น
พุ่น พุ่น
นั่น
นั่น
นั่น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 แม่นเมื่อเลย
เอามีดจี้เอา
เออ พุ่น หนาแหล่พี่น้อง
น้อยพุ่นเนาะ
หน่อยโพดจังไหนแล้วมันบ่ใหญ่เนาะนี่ดอกน้อยก็เต็มอยู่พี่น้องกำลังขึ้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกน้อยมัน
มีดจี้เอา
เขาสิเลือกเอาเด้อจ้ะ
กินได้อยู่ดอก
ดูเอา ได้ได้ แกงแสบยำกรุบกรุบดี จ้ะ แกงกระแสบป้นกระแสบจ้ะพี่น้องดอกหน่อยเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะ
นี่
เอาแต่ดอกมันพ่อเอาได้
แม่นหมดเลยนี่
นี่ จังสี่สิบ่ท่านเอาเด้อจ้ะเดี๋ยวสาวนางสิเคลียร์ใบใหม่มาปลูกไว้ขึ้น เก็บเอาดอกใหญ่เพิ่นก่อน โอ้
โอ้แม่นหมดเลยแถว
น่าเดียจ้ะพี่น้อง
เกียบนี่แม่นหมดเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ขาวเต็มเลย
ขาวเต็มดินเต็มดอน อากาศกำลังเริ่มเอาเห็ดกำลังออกพี่น้อง มันกำลังเริ่ม
นี่
อืมให้ทานหน่อย
เสียเห็ดถ่านแบบ อืม
ผึ้งหวานจ้า หาเบิ่งผลงานจ้าพี่น้องเลาะป่าย่างแถวบ้านจ้า ได้เป็นเห็ดรวมเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งขมก็มี สี่ห้าดอกบ่ค่อยได้หาเนาะจ้าแล้วก็เป็นเห็ดถ่าน อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเหลืองผึ้งหวาน เห็ดแดงจ้า เห็ดนาแหล่เห็ดแป้ง เป็นเห็ดรวมจ้าพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ได้แกงอยู่จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้สาวนางก็ขอขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าขอบคุณที่เขามารับชมให้กำลังใจจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ